สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะแนวเกี่ยวกับข้อสอบเก่า ปัญหาวิชาเบญจศีลเบญจธรรมธรรมศึกษาชั้นตรี ระดับประถมศึกษานะครับ ก็ตะลุยข้อสอบเก่ากันนะครับ เบญจศีลเบญจธรรมนะครับผมศีล5และก็เบญจธรรม5ประการนะครับ ข้อที่1ครับผม ข้อใดเป็นพื้นฐานในการทำความดีของมนุษย์ ข้อใดเป็นพื้นฐาน ศีลครับผมเป็นพื้นฐานการทำความดีของมนุษย์ นะ สองศีลแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรแปลว่าปกติแปลว่าปลอดโปร่งแปลว่าเย็น ถูกทุกข้อถูกทุกข้อนะครับผม ถูกทุกข้อ ข้อที่3เบญจศีล ท่านบัญญัติไว้กี่ข้อเบญจศีลก็คือศีล5นะฮะศีล5ก็มี5ข้อง่ายนะครับง่ายมาก ข้อที่4นักเรียนมีกิริยามารยาทเรียบร้อยเป็นผลมาจากอะไร การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ชื่อว่าศีลนะครับผม ศีล ข้อที่5การรักษาศีลมีผลดีอย่างไร ข้อที่5การรักษาศีล มีผลดีอย่างไรตนเองเป็นสุขกอไก่ขอไข่ครอบครัวเป็นสุข คอควายสังคมเป็นสุข ถูกทุกข้อนะครับผมถูกทุกข้อ ถูกทุกข้อเลยนะฮะ ข้อที่6ใครได้รับประโยชน์จากการรักษาศีลใครครับผม ตนเองครอบครัวสังคมถูกทุกข้อ ถูกทุกข้อนะครับ คนที่ได้รับประโยชน์ก็ทุกคนครับ นะฮะ ข้อ7ศีล5บัญญัติไว้สำหรับบุคคลประเภทใดกอไก่ภิกษุขอไข่ภิกษุณีคอควายสมณเณร งองูครับคนทั่วไปครับผมศีล5เป็นคนทั่วไป ข้อ8การรักษาศีลคือการงดเว้นการทำความชั่วทางใด ข้อ8นะครับ เฉลยก็คือ กายวาจานะครับศีลกายวาจาการรักษากายวาจานะฮะ ให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษข้อที่9เบญจศีล จัดเข้าในกลุ่มวิชาใด ก็คือวิชาวินัยนะครับวิชาวินัย วิชาวินัยนะฮะวิชาวินัย ข้อที่10วัตถุประสงค์ในการบัญญัติศีลคืออะไร ข้อที่10ทำจิตใจให้สงบละกิเลสฝึกกายวาจา ดับทุกข์นะครับ ก็คืออะไรฮะ ฝึกกายวาจานะครับฝึกกายวาจาให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษ นะฮะ ข้อที่ 11 คนเราจะมีเมตตาปาณี ต่อกันควรเว้นเรื่องใด เว้นจากการ ฆ่าสัตว์เลยครับผมฆ่าสัตว์นะ จะมีเมตตาก็ต้องเว้นจากการฆ่าสัตว์ 12 คนเราจะไม่ขโมยของคนอื่นควรเว้นเรื่องใด ครับก็ควรเว้นจากการลักทรัพย์นั่นเองนะฮะ13 คนเราจะไม่นอกใจสามีภรรยาของตนควรเว้นเรื่องใด เว้นเรื่องใดครับ เว้นเรื่องการผิดประเวณีนะครับ 14 คนเราจะไม่โกหกคนอื่นนะ จะไม่โกหกคนอื่นควรเว้นเรื่องใดเว้นเรื่องใดครับ เว้นเรื่องคอควายครับพูดมุสาวาทนะพูดมุสาวาท ข้อ 15 คนเราจะไม่เมาเหล้าเมายาบ้าเนี่ยควรเว้นเรื่องอะไร เว้นเรื่องอะไรครับ ก็ ดื่ม สุราเมลัยนะครับ ไม่ควรดื่มสุราเมลัย 16 ศีลที่บัญญัติขึ้นเพื่อให้มีเมตตาจิตต่อกัน ควรมีเมตตาต่อใครฮะควรมีเมตตาต่อใคร ก็คือ สัตว์ทุกประเภทนะครับสัตว์ทุกประเภท 17นะ17ปาณาติปาตาต่อเต่านะฮะ ปาณาติปาตาเวรมณีหมายถึงห้ามทำเรื่องผิดความผิดเรื่องใด ปาณาติปาตา ก็คือ ฆ่าสัตว์นะครับเราต้องท่อง ศีลห้าได้นะปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะ เราก็ควรท่องให้ได้ 8 ข้อใดเป็นความผิด ศีลข้อที่ 1 ข้อใดครับก็คือการ ฆ่านั่นเองนะครับถ้าฆ่าให้ตายปึ๊บผิดศีลข้อ 1 ทันทีข้อ 19 คนรักษาศีลข้อ 1 มีความประพฤติอย่างไร มีความประพฤติอย่างไรไม่ทำร้ายไม่ลักไม่พูด โกหกไม่พูดความจริง เฉลยกอไก่ครับศีลข้อที่ 1 ก็คือไม่ทำร้ายใครไม่ฆ่าใครไม่เบียดเบียนใคร ศีลนะครับข้อที่ 20 ครับผม คำว่าโจรกรรมโจรกรรมคืออะไรโจรกรรมก็คือ ลักนะครับโจรกรรมลัก นะลัก 21 การกระทำใด เกี่ยวกับการผิดศีลข้อ 2 ครับการกระทำใดครับ ปล้นทองปล้นทอง 22 การรักษาศีลข้อ 2 มีประโยชน์ อย่างไรฮะ ประโยชน์อย่างไรรักษาศีลข้อ 2 ก็คือสอนให้คนเรานั้น เลี้ยงชีพด้วยความสุจริตนะครับเลี้ยงชีพด้วยความสุจริตมีอาชีพสุจริต 23 นะครับ ขยันทำมาหากินโดยความสุจริตเป็นการรักษาศีลข้อใด คล้ายๆข้อเมื่อกี้นะครับผมศีลข้อที่ 2 24 การแก้ทุจริตคอร์รัปชันรักษาศีลข้อใดเหมาะสมที่สุดนะครับไม่โกงคนอื่นนะครับ ไม่โกงคนอื่นก็คือข้อที่2ข้อที่2ครับ25ศีลข้อ3ให้งดเว้นการทำผิดเรื่องใด25ข้อ3ครับศีลข้อ3ข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามนะก็คือ ค้าประเวณีนั่นเองนะครับไม่ ค้าประเวณีนะฮะ เอาลูกคนเมียคนอื่นมาค้าผิดศีลข้อ3 26สามีคนอื่นภรรยาคนอื่นเป็นข้อห้ามของศีลข้อใด ศีลข้อไหนครับเกี่ยวกับสามีภรรยาข้อ3ครับ27รักเดียวใจเดียวไม่เป็นคนเจ้าชู้ต้องรักษาศีลข้อใด ศีลข้อ3ครับผม28การทำผิดศีลข้อ3มีผลเสียอย่างไร ผลเสียอย่างไร ผิดศีลข้อ3ครับครอบครัวแตกแยกฮะ29การรักษาศีลข้อ3ช่วยลดปัญหาสังคมด้านใด ด้านใดครับ การล่วงละเมิดทางเพศ ศีลข้อ3เกี่ยวกับเพศกาเมเกี่ยวกับกาม ข้อที่30การไม่ประพฤติผิดในกามลดพฤติกรรมอย่างไรพฤติกรรมใด ใจง่ายครับไม่ใจง่ายนะตัวเราต้องไม่ใจง่ายฮะรู้จักควบคุมจิตใจของตนเองไม่ตกเป็นทาสของกามารมณ์ไม่ใจง่าย ข้อ31ข้อใดเป็นประโยชน์ของการรักษาศีลข้อ3ข้อใดครับ ศีลข้อ3ครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวอบอุ่นข้อ32คำว่ามุสาวาทมีความหมายตรงกับข้อใดมุสาวาทมุสาวาทาเวรมณีก็ พูดปดนะครับห้ามพูดปด ข้อ33พูดเช่นไรหมายถึงพูดเท็จ พูดเช่นไรครับ เห็นบอกว่าเห็นพูดจริงจริงบอกว่าจริงก็จริงนะ รู้บอกว่าไม่รู้ข้อนี้ครับผมรู้บอกว่าไม่รู้ข้อนี้เลยครับ พูดเท็จพูดเท็จคือข้อนี้เลยฮะพูดเท็จ ข้อ34ศีลข้อที่4มุ่งให้มนุษย์ระมัดระวังเรื่องใด เรื่องใดครับศีลข้อ4ก็คือ คำพูดนะฮะคำพูด35การรักษาศีลข้อที่4ต้องประพฤติตนอย่างไร พูดอย่างไรฮะ พูดความจริงนั่นเองครับพูดความจริง พูดความจริง36ครับ คำพูดไพเราะอ่อนหวานตรงกับศีลข้อใด เกี่ยวกับคำพูดก็ศีลข้อ4 37ศีลข้อ4บัญญัติขึ้นให้คนมีหลักธรรมใด หลักธรรมใดครับ ก็คือความซื่อสัตย์นะครับซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์นะพูด คำสัตย์จริงนะครับพูดคำสัตย์จริง38ข้อใดเป็นประโยชน์ของการรักษาศีลข้อ4นะ พูดอ่อนหวานพูดไพจาไพเราะพูดความจริงถูกทุกข้อนะครับ39ถ้าเราไม่อยากพูดปด ควรหมั่น ฝึกฝนตนเองให้มีศีลข้อใดถ้าเราไม่อยากพูดปดควรหมั่นฝึกฝนให้มีศีลข้อใดก็ พูดคำพูดเกี่ยวกับศีลข้อ4ข้อ40ศีลข้อ5ควรงดเว้นเรื่องใด ศีลข้อ5งดเว้นเรื่องใดฮะ เราต้องจำคำแปล ข้อห้ามในศีล5ได้นะครับห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามพูดเท็จ แล้วก็ข้อที่5ห้าม ดื่มน้ำเมา41น้ำดื่มเพศใดทำให้คนผิดศีลข้อที่5น้ำดื่มอะไรฮะ สุรานั่นเองนะครับ ง่ายมากครับ42โรคชนิดใดเกิดจากการทำผิดศีลข้อที่5เกิดจากการทำผิดศีลข้อที่5โรคอะไรฮะ พิษสุราเรื้อรังครับ43ดื่มน้ำเมาเป็นผลเสียอย่างไรดื่มน้ำเมาทำลายข้าวของ ทุบตีผู้อื่นทะเลาะวิวาทถูกทุกข้อเลยนะครับผม ถูกทุกข้อนะโทษของการดื่มน้ำเมานะฮะ44นะครับ ศีลข้อ5ป้องกันความเสียหายจากสาเหตุใด ขาดสติครับถ้าเมาปุ๊บเราก็จะขาดสติฮะขาดสติทำผิดทำพลาด ไม่รู้ตัวฮะโทษ ภัยก็จะตามมาโดยไม่รู้ตัวนะ เราก็ป้องกันความขาดสตินะ45กฎหมายปราบปรามยาเสพติด เกี่ยวกับศีลข้อไหนเอาง่ายมากครับศีลข้อ5นะครับปราบปรามยาเสพติดข้อ5เกี่ยวกับยาเสพติด ข้อ46กฎหมายห้ามดื่มสุราในวัด เกี่ยวข้องกับศีลข้อใดข้อ5อีกแล้วง่ายมากครับผม47ข้อใดเป็นประโยชน์ของการรักษาศีลข้อที่5ข้อใดครับ ลดอุบัติเหตุไหม ลดค่าใช้จ่ายใช่ ลดทะเลาะวิวาทถูกต้องครับ ถูกทุกข้อ48ข้อใดกล่าวถึงอานิสงส์ของการรักษาศีล อานิสงส์ก็คือประโยชน์ครับประโยชน์ของการรักษาศีลก็คือ เกิดในสุคติภพภูมิที่ดีๆนั่นเองนะครับผม49ก็ได้เป็นอานิสงส์สูงสุดนะเป็นประโยชน์สูงสุดของการรักษาศีลก็คือ เข้าถึงนิพพานนะครับสิ้นกิเลสอาสวะนะครับ สิ้นกิเลสอาสวะความไม่ดีในจิตใจ50ครับข้อสุดท้ายคนในสังคมรักษาศีล ถ้าคนในสังคม 50 ครับ ถ้าคนในสังคมรักษาศีลจะเป็นผลอย่างไร จะเป็นผลอย่างไรครับ บ้านเมืองมีวินัยใช่ บ้านเมืองสงบสุขใช่ บ้านเมืองปลอดภัยถูกต้องครับผม ถูกทุกข้อนะฮะ ศีล นะครับ ข้อที่ 1 ประกันชีวิตข้อที่ 2 ศีลข้อที่2ศีลข้อที่ 2 ประกันทรัพย์สินศีลข้อที่ 3 ประกันครอบครัวศีลข้อที่ 4 ประกันคำพูดประกันสังคมศีลข้อที่ 5 ประกันสติสัมปชัญญะนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักวิรัติ3ประการนะครับวิรัติแปลว่า การเว้นงดเว้นนะครับ เว้นจากความไม่ดีทุจริตนะความประพฤติชั่ว3ประการก็คือสัมปตวิรัติสัมปตวิรัติคืออะไรฮะสัมปตวิรัติ คือเว้นได้เฉพาะหน้าฮะเว้นได้เองนั่นเองครับเว้นได้เอง เว้นได้เอง เว้นได้เอง เราไม่อยากทำชั่ว เราก็เว้นได้เองครับ นะเมื่อ พิจารณาถึง ตระกูลของเราตระกูลดีเราก็ไม่ทำชั่ว นะครับ วัยของเราเป็นวัยที่ดีไม่ควรทำผิดเราก็เว้นได้เองครับเว้นได้เองไม่ทำความชั่ว สมาทานวิรัติสมาทานวิรัติอันนี้ก็คือตั้งแต่เรารักษาศีลปุ๊บสมาทานศีลเราก็งดเว้นได้เนี่ยเขาเรียกว่า สมาทานวิรัตินะครับ หลังจากที่เราตั้งใจรักษาศีลแล้วเรางดเว้นอันนี้เขาเรียกว่าสมาทาน สมุจเฉทวิรัติก็คือ การเว้นได้ขาดก็คือไม่ทำชั่วอีกแล้วชาตินี้เราจะไม่ทำผิดทำพลาดอีกแล้วเขาเรียกว่า เว้นได้ขาดนะครับเช่น การเว้นของพระอริยเจ้านะครับผู้ที่ มีกิเลสอาสวะสิ้นแล้วนะ ส่วนตรงนี้ถ้านักเรียนจำได้จะดีมากครับ ศีลห้าเราจำได้อยู่แล้วห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามพูดเท็จ ห้ามเสพสิ่งเสพติด นะเบญจธรรมก็ธรรมะ5ประการ เมตตากรุณาสัมมาอาชีวะหรือสัมมาอาชีพกามสังวรสำรวมระวังในกาม สัจจะมีความสัตย์ สติสัมปชัญญะเป็นธรรมคู่กันนะครับธรรมคู่กัน กับเบญจศีลเบญจธรรมนะฮะ ถ้าจำได้จะดีมาก ศีลข้อ1ประกัน ป้องกันชีวิตอันนี้ป้องกันชีวิตของเรา อันนี้ก็ป้องกัน ทรัพย์สินนะทรัพย์สินของเราจะปลอดภัย อันนี้ป้องกันครอบครัวของเราครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวอบอุ่นนะครับ อันนี้ประกันคำพูดประกันสังคมนะ ครับป้องกันคำพูดของเรามีคนเชื่อถือนะ แล้วก็ ข้อที่5ครับ ห้ามซิม ข้อที่5ห้ามเสพสิ่งเสพติดประกันอะไรป้องกันอะไรสติ สัมปชัญญะนั่นเองนะสติสัมปชัญญะนะป้องกันสติสัมปชัญญะ อันนี้ก็เราจะต้องจำนะฮะ